สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนครับ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ Adobe Premiere Pro CS6 ครับ คลิกคลิกปุ๊บโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมา หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องกด New Project พอ New Project ก็เข้าสู่ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตั้งชื่อไฟล์และเลือกสถานที่ที่จะบันทึกไฟล์ครับผม เราก็ตั้งชื่อไปโครงงานคอมพิวเตอร์ เลือกสถานที่เก็บที่ location นะครับ location แปลว่าสถานที่ ส่วน name แปลว่าชื่อ โอเคครับ เราก็เลือกที่ desktop desktop แปลว่าโต๊ะทำงาน เหมือนกระดานของจอเรานี่เอง ก็ new folder ขึ้นมา โครงงานคอมพิวเตอร์ เลือก choose ไปซะ แล้วก็โอเค ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเลือกขนาดความละเอียดของคลิปและ frame rate ครับผม พอกดโอเคปุ๊บก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ ก็จะมีบอกว่าคลิปขนาดเท่าไหร่ Full HD HD หรือ DV NTSC จะมี frame rate 24 50 60 ครับผม แล้วแต่เราจะเลือก อันนี้จะเป็นตัวที่จะบอกแบบว่าแสดงผลเวลาเราดูว่าจอที่เราเห็นเนี่ยมันแสดงผลรูปแบบใดอยู่ครับผม จากนั้นหน้าต่างของการตัดต่อก็จะขึ้นมา เราก็จะสามารถตั้งค่าให้เหมาะสมกับการใช้งานเราได้ โดยแต่ละส่วนที่เราเห็นเป็นช่องๆครับ จะสามารถย้ายได้หมดเลย 5 คือการ Import ไฟล์ต่างๆเข้ามา แล้วสำหรับเตรียมพร้อมสำหรับการตัดต่อครับ เราก็ไปที่ Desktop เราเพื่อที่จะหาไฟล์นู่นไฟล์นี่ เลือกไฟล์ Stop Motion แล้วกันฮะ แล้วก็ Campaign Cleaning กับ Pick Up Rubbish ฮะ เป็นโฆษณาที่ทำเล่นๆ อ้าว มีอาจารย์สักกาไฟนอลด้วยฮะ ขั้นตอนที่ 6 การตัดต่อครับ การตัดต่อก็จะมีเทคนิคง่ายๆ คือการเอามีดมาแล้วก็สับคลิป แล้วก็เลื่อนคลิปไปทับกัน แล้วก็เพย์ตัวที่โดนทับก็จะมองไม่เห็นครับผม การตัดต่อคือการทำตัดแล้วก็เอาคลิปมาต่อกันแค่นั้น สำหรับในที่นี้เราก็จะแนะนำแค่ว่ากด C คือการกดเครื่องหมายคัดเป็นตัวย่อครับ เพื่อที่จะตัด กด V ก็จะกลับไปเป็นลูกศรเหมือนเดิมเพื่อที่จะเลื่อนไฟล์ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็เมื่อคลิกที่ไฟล์กด delete ไฟล์ก็จะหายไป อันนี้เป็นพื้นฐานที่เพียงรู้แค่นี้ก็สามารถตัดต่อได้แล้วครับผม ต่อไป 7 Export ไฟล์ที่เรียบร้อยโดยควรจะ render ก่อนเพื่อความ ลื่นไหลของงานครับ คือถ้าเรา render เนี่ยบริเวณที่เป็นแถบสีแดงครับ มันจะกลายเป็นสีเหลืองหรือสีเขียว แสดงว่า ของปกไอ้พวกอะไรต่างๆพวกนี้มันถูกจัดการประมวลผลใหม่แล้วทำให้มันพร้อมสำหรับการโชว์ เวลาเรา play ดูมันก็จะไม่กระตุกครับ เมื่อ render เสร็จ ขั้นตอนที่ 8 เลือกขนาดความละเอียดที่ต้องการ Export ครับ เราก็ ไปที่ด้านซ้ายบนของจอเลือกไฟล์ Export แล้วก็ Media หรือกดย่อสั้นว่า Command M หรือ Ctrl M เราก็เลือก Format ที่เราจะ Export ครับ คือตอนแรกที่เราตั้งจออันนั้นน่ะ คือสำหรับการที่ดูว่าเราจะทำเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่สำหรับไฟล์วิดีโอที่เราลงเข้ามา แต่เนี้ยจะเป็นการเอาออก เราก็เลือกที่ว่าเราจะเอาไฟล์ขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง สำหรับอัตราส่วนที่เราวางไว้เท่านี้ครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลาย ครับ นี่ดังนี้เลย ผมเลือกก็คือการเอาเป็น Full HD 25 เฟรมครับ ครับ แล้วเราก็เช็คไฟล์นู่นนี่ไม่มีอะไร กด Export ครับ แล้วก็รอ มาแล้วครับ จะบอกเวลาอยู่ว่า estimated time remaining จะบอกว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่ต้องรอครับ แต่ผมก็จะ cancel ไปเพราะว่าเสียเวลารอครับ ก็ 10 เราก็จะ export ได้ไฟล์ที่สมบูรณ์เรียบร้อยครับ มันก็จะอยู่ในที่ที่เราเลือกไว้ว่าเราจะวางไว้ที่ไหน ที่ผมเลือกไว้ก็คือ desktop แล้วก็ โฟลเดอร์งานโครงงานคอมพิวเตอร์ ครับผม นี่ก็เป็นงานใช้งาน Adobe Premiere Pro นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่จะมีพื้นฐานการใช้งานประมาณนี้คล้ายกัน หรือแม้ว่าโปรแกรมอื่นที่เกี่ยวกับการตัดต่อก็จะใช้ ขั้นตอนของการทำงานประมาณนี้ครับผมครับ ขอบคุณครับ